สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ เอฟ ซี ครับทุกท่านนะครับมื้อนี้เฮาก็ มาสนทนาปัญหาตัวเลขกันตอนแลงๆคือเก่าเช่นเคยเนาะ
ครับ
อ่ายามมื้อแลงค่อยมีโอกาสได้มาเว้ามาจากันเด้
แมนแมน
ยามเว้นก็ออกหาคลิปเนาะ
ครับ
มื้อนี้ไปเฮ็ดคลิปหยังไว้มา เฮ็ดให้ เอฟ ซี คอมเมนต์อย่างดุเดือดแท้มันเป็นจังได คือเดี๋ยวเดี๋ยวให้ถามกันเด้อ คุณพ่อที่เพิ่น โทรให้สัมภาษณ์งวดที่แล้วเพิ่นได้นำน้องภูมิหลายปานใด
ว่าสี่สิบกว่าใบ
สี่
ลอตเตอรี่หกหนึ่งสี่สิบกว่าใบครับ
หกหนึ่งสี่สิบกว่าใบ
แมน
โอ้เพิ่นก็ได้เบิ่งจากคลิปเจ้านี่บ่
แมนคลิปที่อ่าน้องพุ่มเด็ดใบไม้มาให้
โอ้บัดนี้เนี่ยปัญหาเนี่ยมันมีที่เด็ดกว่านั้น
ครับ
คือเป็นหยัง เอฟ ซี คือได้ ปล่อยทั้งคอมเมนต์คือฮักแน่แต่แต่นี่ความหมายเกิดหยังขึ้นมาแต่นี่
<laughs> คือ มื้อเช้าเนี่ย พ่อสนเพิ่นโทรมาหา
ครับผมครับ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันดีครับ
อืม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 ครับ
ครับก็ตามที่เล่าไว้ในความฝันนั่นแหละ
อืม
ก็เล่าคร่าวๆครับ
โอ้
ด้วยด้วยด้วยความที่จะคว้างนี่บ้า คิดว่าจังไหนคลิปเนี่ยต้องนำเสนอฝากตอน เอฟ ซี ไอความฝันของพ่อสนเนี่ย
อื
ครับ
ม
บัดนี้ก็เลย ขอเพิ่น
อืมอืม
เพิ่นก็บอกว่าเพิ่น บ่ทันลงละเพิ่นบอกเพิ่นบ่อยากให้ล้ง
โอ เพิ่นบอกว่าบ่ทันลงตัวเลขดอกเนาะอย่าฟ้าวลงตัวเลขบ่
เพิ่นว่าจังซี่
อืมเอา
เพิ่นว่าไอ้อย่าฟังอย่าพึ่งลงเถาะเอาสั่นให้มันถูกงวดนี้ก่อนค่อยลงได้บ่
อืม โอ้อืมอืมอืม
เพิ่นบอกว่าจังซี่เลย
อืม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 
ก็เลยว่าโอ้ยพ่อเอาสั่นดอก โอ้แต่ขนาดผมฟังความฝันเนี่ยผมก็ยังขนทั้งขนหัวลุกทั้งขนคิงลุก ความฝันนี่มันน่าสิเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังนี่อยากอยากนำเสนอหั่นนะ
อืม ครับผม
เล่าก็ว่าเล่ายันเอ้ยมันสิเลขมันสิเปลี่ยนมันสิเปลี่ยนบ่
อื
อิหยังสินะ
ม
ก็เลยว่าเออเดี๋ยวถ้าจังไดโอ้ยหาสิได้โชคได้ชัยเนี่ย มันมันก็สิได้ดอกเนาะ
อืม
ก็จังซี่ได้บ่ก็สั่นพ่อ กะเดี๋ยว พ่อบ่ทันอยากให้ลงเนี่ย แต่ว่าให้พ่อ คิดเจารณาจักน้อยๆเนี่ย
อืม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 
เออ คือ มันความฝันมันมันดีครับความฝันของเพิ่นเนี่ย
มันดีแฮง
มันดีแห้งเออ
<laughs> เออ
ขนาดผมเล่าสู่ สู่เอ่อ รวยไม่เลิกฟังเพิ่นยังยืนขนคิงลุกหยาบๆอยู่
อืม โอ
แต่ว่าผมก็บ่บอกเลขเพิ่นดอก
้ เอาเว้าสู่ฟังดูมันเป็นจังไดเอาเดี๋ยวผมสิ อ่าซอยแก้ไขปัญหานี่ที่ เอฟ ซี เพิ่นแอนตี้อยู่ตอนนี้เนาะ
อ๋อคือ
มันเป็นจังไดฟังเพิ่นฝันว่าจังไดเอาลองเว้าสู่ฟัง
เฮา เพิ่นฝันว่าจังไดบ่เพิ่นฝันว่าน้องภูมิไปหาแต่งตัวแบบ
อืม อืม
อ่าคือจังนักธุรกิจ ขี่ช้าง ขี่ราชรถเทียมช้างเอราวัณ
โอ้โธ่โธ่โธ่ ปานนั้น
แม่น
น้องภูมินี่น้องภูมิตัวน้อยๆนี่
แม่นน้องภูมิตัวน้อยๆนี่ล่ะ
อื มที่เฮาไปติดตามอยู่ตลอดเนี่ย
ครับ อันนี้บางคนฟังอาจสิโอ้ยอันนี้มามโนเอาจังซั่นจังซี่อยากได้ยอดไลค์ยอดคลิปบ่แม่นครับอันนี้เพิ่นเล่า
บ่แม่นบ่แม่นคัน อ่าทางช่องเฮานี่บ่แม่นว่าคืออยากเว้าจังไดก็เว้า
แม่น
คันบ่เป็นเรื่องจริงบ่ฟ้าวมานำเสนอคันมันเป็นเรื่องจังซี่นี่ต้องจังฟ้าวมานำเสนออยากให้ฮู้อยากให้เห็นแต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยผมเข้าใจว่าเจตนาของเจ้านี่เนาะ
ครับ ครับ
เว้าฝันต่อ
<laughs> มานี่มาหาแล้วมาหาพ่อสนบัดนี้ยื่นไอ้กระดาษให้
ครับผม
ใบหนึ่งเราบอกว่าหลับตาก่อนหลับตาก่อนแล้วจังค่อยเปิดเบิ่งเด้อ
หมายถึงน้องภูมิแม่นบ่
แม่นน้องภูมิตัวจริงเนี่ยเว้าบ่ทันได้เด้แต่ในฝันเว้าได้แต่ในฝันเว้าได้
บ่ทันได้บ่ทันได้เออ เดกระดาษให้
อ่า
บอกว่าหลับตาก่อน
อ่าหลับตาซะก่อน
อ่า
เพิ่นก็หลับตาเฮ็ดคือเพิ่นบอกหลังจากเพิ่นหลับตาแล้วเพิ่นก็เลื่อนตาขึ้นเพิ่นก็จังค่อยเปิดออก
อืม อืม อืม
ไอ้ตัวเลขนะ
บ่
เออเหลี่ยมหยาบๆอยู่ว่าซั่น
มีเอ้าตัวเลขนี่เหลี่ยมยาก
เออแม่น
ๆมันเป็นไดเนาะตัวเลขเหลี่ยมๆ
ก็เลยว่าเอ้าเป็นเลขสีแดงบ่พ่อว่าซั่นดอกบ่ว่าซั่นสีดำบ่บ่
อืม
สีทอง
โอ้ตัวเลขสีทอง
มันก็เลยเหลี่ยม
เราเปิดเบิ่งไปเราเห็นตัวเลขไปที่นี่
เราเห็น
โอ้เห็นตัวเลขแล้ว
เราเห็น
มา
แม่น
เราเปิดมาพอตัวเลขห้าศูนย์รถบ่หรือห้าหนึ่งอย่าไปเปิดเป็นตัวอื่นโดยเด็ดขาดข่อยซื้อไว้หลายบ่แห้งเลยดิข่อยซื้อไว้หลายบ่แห้งแล้วห้าศูนย์กับห้าหนึ่งนี่บอกคุณพ่อว่าต้องเปิดเป็นเลขข่อยเท่านั้นเนี่ย
<laughs> บ่ <laughs> คืออันนี้ยังเว้าบ่ทันได้ก็ที่ต้องขอโทษขออภัย
อืม โอ้เดี๋ยวโอ้นี่สะคือคุณพ่อกำชับไว้ชัดเจน
แม่น
เนาะ
เพิ่นว่าที่ก็ก็เลยคุยกันว่าเออกะซั่นก็รออีกจักมื้อสองมื้อซะ
อืม
ว่าซั่นเพิ่นบอกไว้บ่แม่นว่าเฮาบ่อยากบอกดินี่คันปากยิบๆๆคัน
โอ้ โอ้
อยากเว้าเลขอยากบอกฮะ
เอาจังซี่ อ่าตอนในตอนนี้นะความรู้สึกผมเนี่ยผมเข้าใจว่าเจ้าเนี่ย
เออ
ดีใจอยากให้ เอฟ ซี ได้โชคได้ชัยนำความหมายกะเลยเอามานำเสนอก่อนให้เอฟ
แม่น เลยเอามาเว้าแม่น
ซี นี่จอไว้
จ่อไว้
เออให้ เอฟ ซี จอไว้ติดตามไว้
เออ
ทันตัวแม่นบ่
แม่นก็ต้องจั่งซั้นแม่นบ่
เออ เออเดี๋ยวเฮาสิมาเอาเฮาสองคนสิมาเว้าสู่ฟังที่หลัง
แม่น
ให้มาจอไว้เพราะว่าคันคุณพ่ออนุมัติบอกว่าบ่อยรถว่าซั่นเฮาก็สิฟ้าวมาเว้าเลยว่าก็กินข้าวอยู่ก็ทิ่มคำข้าวลุงปุ้งปิ้งก็สิฟ้าวมาเว้า
ครับ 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 แม่นแม่นก็สิฟ้าวเอาลงให้เลย
โอ้อันนี้ก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เด้อพ่อพี่น้องเด้อเนื่องจากว่าผู้ฝันเองเพิ่นกำชับเพิ่นเคยได้เลขเพิ่นก็ย้านเลขเคลื่อนคือกันแต่ว่าก็แต่ว่าเพิ่นบ่ถิ่มบ่ไล่
ครับ
เอฟ ซี ดอกก็สิแบ่งปันสุขูสุคนเข้าใจอยู่ว่าพ่อสนนี่เพิ่นเป็นคนอ่าจิตใจบุญสุนทานอยู่ดิเนาะก็ซั่นบ่กล้าโทรมาเว้าสู่เฮาฟังนี่เพิ่นแอบเอารถดิที่กิ่ง
แม่น แม่นครับ แม่น เพิ่นคือถ้าถ้าคนบ่ถ้าคนบ่มีบุญสิถูกได้บ่สี่สิบกว่าใบ
นั่นล่ะความหมายน่ะ
แล้ววันนี้เพิ่นทำทำบุญอ่าให้ค่าขนมนมเนยให้น้องภูมิมา สองพัน พู้นเด้
อืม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 
โอนมาให้เลย
อืม
ครับ
แล้วแล้วในช่วงหนึ่งของคลิปนี่เนาะผมเห็นว่าจังไหนก็ไอ้ว่าข้ามข้ามฝั่งจากมาเลน่ะข้ามมาเพิ่นอยู่มาเลเนาะ
เพิ่นอยู่มาเล
เออแล้ววันนี้เพิ่นข้ามฝั่งมาคือว่ามาได้ตัวเลขจังไหนแบบใดลองเว้าสู่ฟังดูเป็นได
แม่น มีแม่ค้าลอตเตอรี่เพิ่นข้ามมาตลาด
อืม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 
เดินข้ามสะพานมาก็สิเป็นฝั่งไทย
อ๋อมามามาตลาดไอ้เนี่ย
แม่นแต่ว่าเขามีเวลาเปิดด่านตรงนี้แค่แค่แค่หน่อยเดียวเพิ่นก็ฟ้าวมาตลาดมาซื้อของพอมาถึงแม่ค้าลอตเตอรี่พ่อแม่ค้าลอตเตอรี่มาเอิ้น
อืมอืม
มาเอิ้นซื้อเพิ่นนั่นน่ะแล้วเอาลอตเตอรี่ให้
อืม
ลอตเตอรี่บอกว่าอันมีคนให้เอามาให้เจ้า
อืม
บ่แม่นหน่อยๆใบนี่สี่สิบใบพุ่น
เอามีโอ้เราเว้าซั่นเลยว่ามีคนน่ะบอกให้เอามาให้เจ้า
เออ
ว่ามันฮู้จักกันเราฮู้จักกันบ่กับแม่ค้าลอตเตอรี่
บ่ฮู้จักเราบอกว่าเราบ่ฮู้จักเลย
บู๊ย
แต่ว่าแม่ค้าแม่แค่แต่แม่แค่แม่ค้าลอตเตอรี่นะฮู้จักซื้อเรา
อ้าว
ผมก็งึดคือกันล่ะ
เราก็บ่เคยออกช่อง YouTube YouTube จักเที่ยบ่รู้จักกัน
บ่บ่บ่ บ่บ่
อยู่ดีๆมีคนว่านี่ลอตเตอรี่เนี่ยหลายๆใบนี่เอามามาให้มีคนบอกเอามาให้เจ้า
แม่น
ทุกใบอยู่ในหันเป็นเลข
เลขตัวเดียว
จังไหน เลขตัวเดียวกันเบิด
หางเดียว
มันมันสั่งไว้
ว่าแม่นสั่งไว้
เจริญพรอิหยังสิขนาดนั้นวะ
บัดนี้ เพิ่นก็เลยย้ำว่ามันแม่นอยู่บ่ว่าซั่นบ่แม่นเอามาให้ผิดคนบ่มันแม่นเอามาให้ผมอยู่บ่แม่นว่าซั่นเอามาให้เจ้าล่ะว่าซั่น
อืมครับ
ก็ซั่นผมเอาเด้ว่าซั่น
อืม
เพิ่นก็ปั๊บแป๊บควักกระเป๋าจ่ายเงินเลย
เฝ้าจกเงินโม
คือเพิ่นก็ขนคิงลุกยามๆคือกันล่ะมันตรงกับความฝันของเพิ่นลอตเตอรี่ที่เอามาให้เนี่ย
โอ้เอาเอาจังซี่ก็ขอประท่านอภัยขอประท่านอนุญาต
ที่ยังบ่สามารถที่สิ
เอฟซีสู่ผู้สู่คนเนาะ
แจ้งตัวเลขได้เนาะ
อืมเฮายังบ่สามารถสิแจ้งตัวเลขที่จริงนะตัวเลขมีแล้ว
เออ แม่น
เนาะ
แม่น
ซึ่งเฮาสองคนนี่ก็ฮู้แล้วล่ะแม่นบ่
ครับ
เจ้านี่ก็ฮู้แล้วแต่ว่าข่อยยังบ่ฮู้
<laughs>
นั่นนะว่าตัวเลขนี่เป็นตัวใดฉะนั้นแล้วก็สาเหตุที่ลงคลิปเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะก็อยากให้
ครับ
เอฟ ซี เนี่ยเขามาเกาะไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดจากช็อตนี้ที่ห้ามพลาดจากช็อตนี้คันสมมุติว่าเพิ่นบอกว่าอนุมัติปั๊บอีกจักมื้อเพิ่นว่า
แม่น แม่น ประมาณสองมื้อ
อีกจักสองมื้อ
สองมื้อก็สิมื้อมื้อฮื้อหั่นตั่ว
นะมื้ออื่นมื้อฮื้อก็ใจเย็นๆครับพ่อพี่น้องก็
แม่นบ่บ่โดน มื้อนี้วันที่เท่าใดล่ะ
วันที่สิบอืม
สิบ สิบเอ็ดสิบสิบสอง
อืม
แม่น
ฉะนั้นแล้วก็ขอความกรุณาเด้ออย่าว่ากันอย่าต่อว่ากันมาทั้งคอมเมนต์เด้อพ่อพี่น้องเด้ออันนี้เฮาก็อยากให้อีหลีอยากแบ่งปันอีหลี
ครับ
YouTube จังไหนบ่อยากแบ่งปันเนาะอยากแบ่งปันแต่นี่เดี๋ยวนี้
โอ้ย
อืม
หมู่เฮานี่อยากให้ เอฟ ซีนี่ถูกหวยกันทั้งนั้นถูกลอตเตอรี่
อืม ข่อยสังเกตว่าเจ้านั่งอยู่หั่นเจ้าเฮ็ดปากดิ่งมุมีมุมีอยู่อ้าวเจ้าเป็นหยังวะ
นี่กันทั้งนั้น <laughs>
คนมีโชคเป็นอหย่างว่าปากติ่งมุมีมุมีอยู่ก็เลย ผมก็เลยสังเกตเห็นหลายเที่ยเลยล่ะ
เออ
ตั้งแต่เจ้ากลับมานี่เอ๊ะ
เออ
สงสัยอยากบอกเลขว้าอยากบอกเลขมันค่าใจคักกว่านั้นบ่เฮ็ดปากติ่งมุมิบ อืมทั้งโดนย่างกลับไปกลับมาอยู่แถวนี่
อืม ครับ
อืม
ทั้งทั้งคิดคิดนำไอ้ เอฟ ซี นำย้านเพิ่นว่าโอ้ยเป็นหยังคือเป็นจั่งซี้จั่งซี้นะเฮาก็ย้านแบบว่าเอ้ย
อืม
เอฟ ซี คือว่า ว่าเอ้าเป็นหยังในเลขมาแล้วบอก เอฟ ซี จั่งซั้นจั่งซี้เฮาก็เฮาก็คิดนำแม่นบ่ล่ะ
ครับผมครับ
มึกมังมังแลงนี่ผมกลับไปเอาไข่
ครับ
ไปเปิดประตูเรือนกดกุญแจจั่งใดประตูก็บ่เปิด
บ่
เออ
กดเอาสิเปิดเฮียนแต่ว่ากดกุญแจรถ
จัก สิเปิดเรือนกดกุญ
กุญแจเฮียนบ่รีโมทนี่
ผมก็กดกดก็เอ้าประตูคือบ่เปิดประตูคือบ่เปิดกดกดกดคือคือคือหัวเฮาเฮาคิดถึงคำเว้าของ
อืม โอ้
เอฟซี ที่เพิ่นคอมเมนต์มา
หัว เอาง่ายๆว่า
เออ
อ่าลางเที่ยความรู้สึกเฮานี่ตอนนี้เฮาไปแอนตี้กับคอมเมนต์หลายโพด
อ่า
บ่จั่งซี้บ่ หรือจั่งใด เฮาไปเครียด
เออเฮาไปคิดนำหลายแหมเฮาไปคิดนำหลาย
เออเฮาไปคิดนำคอมเมนต์หลาย
เออเฮาไปคิดนำหลาย
บ้าก็บ่ต้องคิดหยังหลายดอก เอฟ ซี เพิ่นก็คือความอยากรู้อยากเห็นเพิ่นเนาะ
ครับ
อ่าตรงนี้ก็ขอ อ่ารบกวน เอฟ ซี เด้อครับตรงนี้ก็อดใจรอจักสองมื้อ
ก็บ่โดนเนาะ
อืม
บ่โดนบ่โดน
ทั้งนี้
เพราะ
ทางช่องก็บ่ได้ว่าสิไปเปิดเผยทางใด
ครับแม่น
ก็สิถ้าเอามาให้ เอฟ ซี นี่ล่ะบ่แม่นว่ามักไว้ถ้าซื้อเจ้าของบ่แม่น
ครับ แม่นบ่ได้มักเลย
อืม เอามาแบ่งปัน เอฟ ซี นี่ล่ะ
ครับแต่ว่าเพิ่น
ไหนๆไหนๆแล้วนี่เฮาเดินทางสายนี้มานำกันแล้วขึ้นเรือลำเดียวกันแล้วเพราะฉะนั้นก็
ครับ
ให้คิดว่าเป็นคือพี่คือน้องหมดไป
แม่นแม่นครับแม่นแม่น
อืมเฮาสิเฮาก็จังซี่ล่ะมีอิหยังก็มาเว้าสู่กันฟังเด้ เอาซั่นตัวเนาะ
ครับแม่นครับ
อืม
เดี๋ยวก็รอเนาะนิดนึงเนาะ
แล้วก็รอนิดนึงเดี๋ยวคลิปต่อไปนี่
ครับผม
เฮาก็สิมาเว้าเรื่องไข่เดี๋ยวสิเอาไข่มาโชว์
ไข่ขึ้น
ไข่ไก่เด้ว่ามันไข่เจ้าของ
ผมก็บ่ฮู้ว่าแม่นไข่ไก่หรือไข่หรือแม่นบ่แม่นไข่ไก่
เออ บอกเอ้าไข่อิหยังซั่น
ก็บ่ฮู้ไงบ่ฮู้มันหน่วยบ่ใหญ่แม่นบ่ล่ะ
อืม อืม
ตอนแรกผมยังคิดว่าเป็นไข่งูผมบ่นอนบ้านอยู่สามมื้อพุ่นเด้
โอ้ยไข่งูว่าจังซานไข่งูมันเป็นนั่นตัว
ผมย้านงูจงอางมันนำมาเอาไข่เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นเคยเว้าสู่ฟังว่าถ้าเอาไข่งูจงอางมาไว้เรือนน่ะ
เออ เออ
มันสินำมาเอา
มันสินำมาเอาไข่
แม่นบัดนี้ผู้เฒ่าก็เลยเอาไข่มันไปต้มไว้ในหม้อหม้อนึ่งแม่นบ่
อืม
เพื่อแล้วให้มันจกลงไปเอาแหมให้น้ำลวกร้อนลวกมันแหมผู้ผู้เฒ่าเพิ่นเว้านิทานสู่ฟัง
อืมอืมอืม โอ้ อืม
อืม
ที่จริงแล้วเนี่ยเฮาสิมาสังเกตได้ไงครับไข่งูมันสิเป็นหนัง
หึ
มันสิเป็นหนังไข่งูเนี่ย
แม่นบ่
บีบจังซี่น้ำนิ่มน้ำนิ่มเลยล่ะเออไข่งูแม่น
บ่อีหลีติ อ๋อคือไข่ขี้กระป๋อมนี่บ่
แม่นคือไข่ขี้กระป๋อมไข่งูสิเป็นไข่หนังแต่ว่าคันไข่ไก่ไข่สัตว์พวกสัตว์ปีกทั้งหลายเนี่ย
อ๋อ บ่
เออสิเป็นไข่แตกเปาะ
เอ้าแม่นอีหลี
แม่นนี่ดี
ผมคือบ่ฮู้จักเทื่อ
นี่ล่ะผมศึกษาประวัติศาสตร์ตะกี้ผมเคยเป็นงูมา
<laughs> เออ
เออ
เอา
เอาเว้าเรียนซื่อๆเด้อพ่อพี่น้องเด้อเอาจังไดก็
ครับ
อดสมอดสาครับพ่อพี่น้องก็ขอโทษขออภัยไปในนาทีนี้ด้วยสำหรับคลิปนี้
ครับ
บ่แม่นว่าสิมาแก้ตัวมาบอก
ความตั้งใจ
อ่า ความตั้งใจที่เฮาอยาก
แม่
บอกพ่อพี่น้อง เพื่อให้พ่อพี่น้องเออบ่ซีเรียสนะเนาะ
ครับ
อ่า ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ย ผมก็บ่อยากบอกหรอกว่าเลขอยู่ในหันเป็นศูนย์ห้ากับห้าหนึ่ง อ่าเพราะว่าผมซื้อไว้หลายแล้วนะอยู่ในกระเป๋า
<laughs> เตะเขาโกเจ้าของอย่างเดียวติ
เออเออเจ๊เขาโกยของอย่างเดียวเนาะเออเอาจะเป็นเลขไหนอีกสองวัน
โอ้ ครับครับครับ
เนาะ ชัดเจนเดี๋ยวรอลุ้นไว้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดแชร์แล้วก็ไลค์กดแชร์แล้วก็ไลค์ไว้
ครับ ครับ อืม
เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวจะได้เบิ่งแน่นอนบุญพารวยคือเว้าหลายแท้ว่าซั่นว่าลางคนว่า
เออ
อันนี้คันเฮาบ่เว้าเนาะคันบ่เว้าบ่หยอกบ่นั่นมันก็บ่ได้หัว เออฉะนั้นแล้วที่จริงผมก็บ่แม่นคนเว้าหลายสักเท่าใดดอกเวลาทำคลิป
ครับผม ผมผมเสืออยู่ผมเสืออยู่อืม
อืม เวลาทำคลิปก็ค่อยมาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟัง อ่า ว่าเปลี่ยนจังไดเฮาอยากให้ เอฟ ซี ฮู้แจ้งประจักษ์จริง
ครับ
ว่าเปลี่ยนจังไดเฮาก็ค่อยพยายามอธิบายที่จริงแล้วผมบ่ค่อยปากนี่ผมเป็นคนบ่ค่อยปากบ่ค่อยเว้า
เนาะ
อ่า
<laughs>
อืมเอาเอาสั้นละครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับเอฟซีครับ
เอาสั้นละเนาะครับผมขอบคุณครับ